สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมตาลเฮ้ยไม่ใช่พี่วินนี่เฮ้ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ ไปดูกัน เอาน้องมาไป โอ้ห้องมืดจังเลยเราต้องเปิดไฟ เอ๊ะแต่นี่มันตอนกลางวันนี่หว่า ต้องไปเปิดผ้าม่านเพราะตอนนี้มันช่วงกลางวัน ดูความสว่างของห้อง สว่างจ้าโร่เลยค่ะ จากห้องที่มืดเมื่อกี้คือสว่างเลยนะคะ เปิดผ้าม่านนี่ค่ะ สว่าง วิธีการที่จะประหยัดค่าไฟนะคะ ใช้แสงแดดจากดวงอาทิตย์ เลิศ ของกินน่าจะใกล้ได้แล้ว ฮัลโหลเล็ก ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ จะเข้ามาเหรอ มานี่ อ่ะกลับมากันต่อ โดนัทยุ่งน่ากินจังเลย สิ่งที่เราต้องทำหลังจากนั้นเราต้องถอดปลั๊ก เพื่อที่จะไม่ให้ ไฟช็อตและประหยัดไฟด้วยค่ะเว้ย โปรดอย่าทำตามนะคะ เดี๋ยว ปลั๊กมันจะเหลวจริงๆนะคะ อย่าทำตามดิฉัน เราต้องปิดไฟเมื่อไม่ใช้ห้องแล้วนะคะ